ขนลุก หลานเจ้าของบ้าน เผยลางร้าย ก่อนที่อิงดาว ดุจดาริกาจมน้ำ จนต้องจุดธูป เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการหมอลำ เมื่อคณะหมอลำเสียงวิหคได้ประกาศแจ้งข่าวเศร้า อิงดาว ดุจดาริกา นางเอกหมอลำคณะเสียงวิหค เสียชีวิตจากการจมน้ำ เวลาต่อมาเจ้าของงานก็ได้เผยวินาทีที่อิงดาว ดุจดาริกา นางเอกสาวคณะหมอลำเสียงวิหคนั้นหายไป ก่อนพบร่างอยู่ก้นสระ โดยได้กล่าวว่าก่อนที่อิงดาวจะเสียชีวิต ภายในงานมีการจัดปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน กระทั่งเที่ยงคืนกำลังเลิกปาร์ตี้ แฟนผู้ตายก็มาแจ้งว่าผู้ตายได้หายไป จึงพากันออกตามหาบริเวณรอบบ้าน กระทั่งมีน้องผู้ชายในคณะหมอลำได้กระโดดลงไปในสระ เท้าได้ไปสัมผัสโดนร่างของอิงดาว นอนอยู่ใต้สระ ก็ได้นำร่างขึ้นมาริมสระและช่วยกันปั๊มหัวใจ ระหว่างนั้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี แต่ก็ไม่อาจยื้อชีวิตไว้ได้ ต้องบอกเลยว่าล่าสุดหลานของเจ้าของบ้านได้ออกมาเผยลางร้าย ก่อนที่อิงดาว ดุจดาริกานางเอกสาวหมอลำคณะเสียงวิหคจมใต้สระ โดยเธอก็ได้เล่าว่าอิงดาวเล่นน้ำอยู่ขอบสระกับเด็กๆก่อนจะหายตัวไปประมาณ1ชั่วโมง กระทั่งพบว่าจมน้ำในสระลึก2เมตรก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมา เรื่องที่เกิดขึ้นมีลางบอกเหตุ นักดนตรีได้เล่าว่าเมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกาขณะที่กำลังติดตั้งเครื่องเสียงริมสระ ได้เห็นน้ำในสระผุดขึ้นและกระเพื่อม คล้ายกับมีคนเล่นน้ำ แต่เมื่อเดินไปดูก็ไม่มีใครจึงรู้สึกไม่ดี โดยได้มีการจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุร้าย และจนสุดท้ายอิงดาวก็ได้จมน้ำเสียชีวิตค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยค่ะ